หนุ่มทุ่มเงินครึ่งล้านศัลยกรรมทั้งหน้า เหตุโดนปฏิเสธงานมาหลายครั้ง โดวันเกวียนวัย ยี่สิบหก ปี ผู้ใช้ TikTok ชาวเวียดนามรายหนึ่ง กำลังได้รับความสนใจบนโลกโซเชียล หลังจากที่ตนนั้นได้โพสต์ภาพเปรียบเทียบตัวเองในอดีตและปัจจุบัน ซึ่งก็ทำให้ชาวโซเชียลนั้นต่างพากันอึ้งกับความแตกต่างของทั้งสองภาพเป็นอย่างมาก โดยสาเหตุของความแตกต่างนี้ก็คือ เขาได้ทำศัลยกรรมไปหลายครั้ง ทั้งเสริมจมูก ทำคาง ทำปากกระจับ ทำตาสองชั้น และใช้เงินในการศัลยกรรมทั้งหมดไปกว่า ห้าแสนสองหมื่น บาทโดยเขาได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุของการศัลยกรรมว่า เพราะรูปลักษณ์ภายนอกจึงทำให้เขานั้นหางานได้ยาก เคยถูกผู้สัมภาษณ์งานเยาะเย้ย และนายจ้างปฏิเสธการจ้างงานอยู่หลายครั้ง จนทำให้เขานั้นตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง โดยการไปทำศัลยกรรม และผลลัพธ์ที่ได้มามันก็คุ้มค่าเป็นอย่างมาก ซึ่งเขาได้โพสต์วิดีโอความเปลี่ยนแปลงของตัวเองลงใน TikTok หลายคนนั้นแทบไม่เชื่อว่าเป็นคนเดียวกัน และแม้จะมีบางคอมเมนต์ที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่บ้าง แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจ เพราะตอนนี้ชีวิตเขานั้นดีสุดๆ แถมการงานทุกอย่างก็ราบรื่นอีกด้วย โดยเขาได้ออกมาฝากข้อความไว้ว่า จงเข้มแข็งและค้นหาความงามที่จะทำให้คุณมั่นใจที่สุด มาตรฐานความงามสำหรับผมคือ การที่ได้มองดูตัวเองในกระจก แล้วรู้สึกพอใจและมั่นใจกับมัน